ตาของหมาป่าแปลงแสงออกมาได้ นั่นสิ ฉันตรงนั้นมีดวงไฟอยู่สองดวง ไม่ใช่นั่นมันดวงไฟของหมาป่าตั้งหาก หา พวกเรารีบไปกันเหอะอา ด้านบนก็มีหมาป่าอีกตัวหนึ่ง เห็นทีเราคงต้องไปต่อสู้มันเสียแล้ว เพราะบริเวณด้านล่างของดวงตาหมาป่ามีลักษณะคล้ายคลึงพลิก โดยทำให้มันรวบรวมแสงน้อยลงที่จะเอาไว้ แล้วสะท้อนแสงออกไป อ้า นั่นหมาป่าอีกตัวหนึ่ง พวกเราเห็นจะไปสู้เสียแล้ว โอ้ย เอ๊ะ เป็นผักกาดนี่เองเหรอ พวกเรานึกว่าหมาป่าตาเดียวเสีย แหละ ดูนั่นสิ มีคนถือไฟฉายมาอีกแล้ว ไม่ใช่นั่นหมาป่าตั้งหาก พระเจ้าหมาป่าตาเดียวอยู่ในโลก นี้ด้วย เกี่ยวความรู้ ดวงตาของหมาป่าสามารถแปลงสีเขียวออกมาในเวลากลางคืน และเพราะบริเวณข้างล่างของหมาป่ามีลักษณะคล้ายพริก โดยสามารถรวบรวมเล็กแสงน้อย โดยมันสามารถรวบรวมแสงน้อยที่จะจัดเก็บกระจายออกมากลายเป็นลำแสงเดียวกันสะท้อนออกไปได้ ดังนั้นความเป็นจริงดวงตาของมันไม่ได้สะท้อนแสงสีเขียวออกมา เป็นไปด้วยตัวของมันเอง แต่ด้วยลักษณะพลิกของมันดวงตาทำให้ มันสามารถอาศัยแสงอยู่เพียงเล็กน้อย นี่ทำให้สัตว์ล่าช่วงในช่วงกลางคืนของ